At the ocean, pull me closer again. How deep is your love?
สวัสดีครับพวกผมในสู่เกมเฮาส์เล่นนะครับกับวอเตอร์โหมดทีมคุณเพนปาราบี้นะผมด่านใหม่ไม่เคยเล่นอ่ะ
ด่านไหนวะ ด่านใหม่วะเคย
เล่นอย่างง่ายเลย
ใช่อะ
เออ
ใส่เกาะไปแล้วกัน ปึ๊บ
โอ้ยอ่ะ ให้เป็นมึงเอาไอ้กรอบมาดิเดี๋ยวกูตีบวกเป็นโปรเทค3อ่ะ
เฮ้ยนึกว่าล่วง
<laughs>
อ่ะ
กรอบมาเดี๋ยวกูตีบวกให้ เอากรอบมาทิ้งมาให้กูเดี๋ยวกูบวกให้เดี๋ยวกูคืน
ดับมา
แป๊บนึงดีสัตว์ใจเย็นดิ เอาไปมึงเป็นคนแทงให้กูนะ มึงเอาไปแทงให้หมดเลย
เออ ไม่มีบล็อกว่ะ
มีอยู่กูไปเดี๋ยวกูต่อให้ก็แล้วกัน
เอามาเผื่อกูสักสองสามอัน นั่นเจอละ
มันมีแค่นี้
เฮ้ย โอ้โหตัวลอย
มึงตายก็ไม่รู้ยังไงละ
ตายดิ ตีแม่งกลับไม่ได้เลยอ่ะโดนคอมโบไอ้สัส
ภาษาเลยไอ้เหี้ย บาลาบี้ตายได้ไงเนี่ยโอ้โห บาลาบี้แบบ
โดนคอมโบ
มือไม่ขึ้นเลยอ่ะบาลาบี้มือไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นเองไม่ได้เล่นไอ้สัส
ไม่เล่นนานเนี่ยร้อนมึง พัดลมมึงนี่แบบรู้เลยว่ามึงแบบร้อนมากอะ แค่ทิ้งผิด
โอ้ช่วงนี้มันก็ร้อนตามปกติครับผม
แม่ปกติไอ้สัตว์
อากาศประเทศไทยเดียว
ปกติมากนะในเอเค อือหือ
ให้ผมทำไงอะครับ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังเกินไอ้สัตว์ เปิดพัดลมเกรงใจกูหน่อย
ให้ผมทำไงครับ
ทำไมก็ได้อะ
ก็เหนียวไก่มันก็คือเหนียวไก่มันยังค่ำอ่ะ
ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเหนียวไก่อะ กูไม่กินเหนียวไก่นะ
เสือคู่ไงอะ เสือคู่
เกินเรื่องตีน เดือดสารโอ้ โห ข้างหน้าเราอะ โอ้ the lady is all the love have you โหยิงไม่โดนเลยยัดเค โอ้โหโดนแล้ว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  โอ้โห
ไหนหนึ่งวะ
อยู่ฐานเนี่ยเดี๋ยวจัดของอยู่ Oh, the real
บวกเลย
all I love will go this and the song
ชนะแล้ว
รู้ได้ไง
สามตัวเอง
พูดเหมือนหมูอ่ะ
หมูดิ
หมูดิหมูดิ
มึงก็ไปกลางแล้วก็โดดลงตรงบ่อกลาง
จะโดดไปเลยอ่ะโดดเลยชนะเลยชนะเลย
ชนะเลย
มากูเจอแม่งละ วิส จะยิงกับพี่หนึ่งกับน้องอุ้ยแม่งยิงโดนด้วยยัดเข้
เหลือชาเด็ก โอ้เล็ก ทีเดียวก็ตายละ
ตายไปเจอพาร์ทหน้าสปาร์นี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามใน Facebook ติดตามคุณเฟรนได้ทิปชั่นผมเจอพาร์ทหน้าผมยาฮู